จุกน้องพี่กำลังจะเข้าวงการวินเทจนะพี่กำลังซื้อพี่ซื้อแล้วนะ เอ ซี ดี ซี ไม่ได้ถามว่าลายอะไรครับพี่ ไม่รู้เลยน้องพี่เห็นเขาขายกันสี่ร้อยอ่ะพี่ชอบ เอ ซี ดี ซี เข้ามาด้วยความมั่นใจพี่เขาบอกว่า น้องพี่โดนโกง พี่โดนไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ใช่สี่ร้อยโดนโกงไปแล้ว กลุ่มเก้า
รันต่อรันต่อ อ้าวแรปมานอนอยู่นี่เอง เออ เออรถสกปรกจัดเลยไอ้เหี้ย แต่ไม่ติดล็อกอาจจะไม่ติดแต่ว่ามันตัวกลัวตะขาบ ลูกดังดูหนัง ไอเทคกริโบเหรอยังครับรอมันเข้าเว็บก่อน <laughs> ยากยาก ยาก ยังไม่ได้ไปดูแล้วไม่มีเวลาไปดูเลย ยังไม่มีเวลาไปดูเลยครับ รอมีเวลาไปดูก่อน นี่เวลาเลยเลย รอมีเวลาก่อน ดูน้ำมันพีชใน Netflix ยังดูแล้ว มันมีหลายจุดแต่ว่าถือว่าสนุกทำออกมาดีครับมันมีหลายจุดที่ผมมองว่ามัน มันไม่ค่อยดีแต่ก็ดีอะถ้าให้แปดถ้าให้สิบใช่ปะผมให้แปด ผมให้แปด มันมีตำหนิไม่ไม่กี่อย่างไงครับ เนื้อเรื่องข้ามไปอะไรประมาณเนี้ยตำหนิน้อยตำหนิน้อย ตำหนิ มีดาบงอด้วยเนี่ยใช่ปะ เขาตัดเอามาลงกันดาบงอ ตำหนินิดเดียวเองแต่เนื้อเรื่องถือว่าดีอยู่ครับสนุก ขัดใจลูฟี่อะดิ ขัดใจลูฟี่อย่างเดียวเลยอะดิ ไอ้เหี้ยลูฟี่เหมือนเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้อ่ะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ถ้าทำตามการ์ตูนนะยี่สิบปีคงไม่จอจานบอใบไม้ห้าห้าห้า
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะลูฟี่มันดูพึ่งพาไม่ค่อยได้วะ
มีอาหารไหมขอหน่อย
มีพี่เรื่องอะไรครับพี่
สี่ศูนย์
ครับยาวไปเลยพี่
โอเค
พี่ตูนไหนเคิร์ดผมอะพี่
กูยังไม่ได้หาเลยเนี่ยมันเยอะมากเลยแล้วมันตั้งหกเจ็ดปีแล้ววันที่ซื้อไว้อะ
อยู่ไหนอะอยู่บ้านไหนอะ
อยู่บ้านเก่า
ผมไปช่วยไหมพี่
เดี๋ยวกูเละนี่แหละมึงช่วยน่าจะเละไอ้ใส่กูดูแล้วเละ
แล้วทำไมอะ
มันเป็นเสื้อที่แบบ
ผมจะได้ไปทีเดียวไงพี่
มันเป็นเสื้อที่กูประมูลมาแล้วแบบว่า ใส่ไม่ได้เว้ยแม่งสั้นไปหน่อยแม่งเลยซื้อไม่ได้
อ่าอ่าอ่าเข้าใจพี่พี่น่าจะไอเนี่ยน่าจะอกผมอ่ะผมคิดว่าน่าจะยี่สิบสามยี่สิบเก้าอ่ะที่พี่ใส่
รถไม่ได้ด้วย
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้นยี่สิบสาม
ไม่ได้อ่ะ เมื่อไหร่พี่จะไปอ่ะพี่ผมรอพี่อยู่คนเดียวเนี่ย
กูต้องใส่ยี่สิบสามสามเอ็ดอะไรเงี้ยไปไหน
ไม่ผมรอเคิร์ดนี่ไงพี่ผมรอของพี่เนี่ย
เออเดี๋ยวกูหาก่อนเดี๋ยว meeting หน่อย
ตื่นเต้นมากเลยว่าแบบพี่จะแบบโชว์ตัวไหนเด็ดๆมาในตลาดพี่
เฮ้ยมันหายากมันเป็นมันเป็นของ
บูเล็ก
bootleg เก้าสิบใช่
อ่านั่นแหละสายผมสายบูเล็กเลยพี่ ผมรอแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้พี่อยู่บ้านใหม่หรือบ้านเก่าอ่ะ
เดี๋ยวรอเลยรอเลย อยู่บ้านใหม่
เอาบ้านใหม่แล้วเหรอย้ายแล้วเหรอพี่
ใช่
โอเคโอเคแล้วพี่ไปบ้านเก่าวันไหนอ่ะ
ก็ไปไปมาๆนะแต่ว่า ต้องไม่รู้อยู่ตรงไหนมันเยอะมากเลยเสื้อผ้า
น่าก็อยู่ในตู้ป่ะพี่ <laughs> แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ ไม่เนี่ยกองกองอยู่ข้างนอกเลย
พี่เก็บของดีไว้ใน เอาเหรอ
ใช่ในตู้มันมีแต่ของที่ใส่อยู่ปกติไง
อ๋อ
เดี๋ยวรอย้ายมาเนี่ยกำลังจะย้ายแล้วน่าจะประมาณหกเดือนนี้แหละ
นานเลยพี่นานเลยอยากดูอะอยากเห็นนะ
ย้ายปุ๊บว่าขนน่าจะรื้อทั้งห้องอ่ะ
อยากเห็นนะอยากเห็นนะพี่
มันแบบบูท bootleg ที่แบบ โอ วี พี อะไรเงี้ย
นั่นแหละผมอยากเห็นนะพี่ผมอยากเห็นนะ
เติร์ดโคเบน เดี๋ยวมึงรอเลย
มีตัวไหนไหมที่พี่คิดว่าเด็ดอ่ะแล้วพี่น่าจะจำได้อ่ะ
ไม่มีรูปด้วยเด็ ไอ้ที่เด็ดเด็ด นึกไม่ออกว่ะ มีแบบมึงเคยเห็นเสื้อที่เป็นหน้าเคิร์ดปะ
พี่บอกว่า
อ่าเคยพี่
ปกติจะเป็นหน้าเคิร์ดธรรมดาใช่ปะ
อ่าใช่พี่
ของกูเป็นหน้าเคิร์ดที่มีรอยกระสุนโดนยิงที่หัว
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ย ผมไปเลยไหมพี่วันวันนี้ก็ได้นะผมบอกไปได้เลย
โอ้โหเฮียวันนี้กูจะนอนแล้วเด้
งั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมออกไปเลย
เนี่ยว่าจะตีหนึ่งตีสองจะนอนแล้วเดี๋ยวมึงรอกูย้ายของก่อนเดี๋ยวเจอย้ายยังไงก็เจอ
โอเคได้พี่นานไหมล่ะนานไหมอะน้องรอไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าไอ้รุ่นนั้นตอนนั้นกูประมูลมามันเป็น มีสามสี่ตัว
อะไร
พี่จำราคาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชิโร่ชิโร่ชิโร่
ไม่ไม่ไม่แพงตัวสองสามหมื่น เมื่อก่อนมันไม่ได้แพงขนาดกูซื้อ Heart Shape Box ยังแค่สามสี่หมื่นเลย
รอ
ใช่
แล้วถ้าอ่าถ้าตอนนี้ Heart Shape Box สามสี่หมื่นแล้วถ้าพี่ขายผมพี่ขายเท่าไหร่
ขายอะไร Heart Shape Box ไม่ได้ขาย
อ่าเราเอาไปผมยกตัวอย่างไงสมมติ Heart Shape Box พี่ซื้อมาสองสามหมื่น
ไม่ถ้าไอตัวไอตัว bootleg เนี่ยกูให้เลย
อุ้ย
ไม่ได้ขาย
จัดไปพี่
เดี๋ยวรอเจอก่อน
ได้ได้ได้เอาเยอะๆเลยนะพี่พวกแบบว่าอะไรก็ได้ที่ที่พี่ใส่ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวน้องไปดูทีเดียวถ้าพี่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวน้องไปดูทีเดียว
ได้ได้
ได้ได้ โหของหลุดเลยอ่ะพี่ของหลุดเลยอ่ะกองมรดกเลยอ่ะพี่
แต่ไม่ให้ขายแล้วถ้ามึงขายกูเก็บตังค์นะ
ไม่ขายไม่ขายพี่ผมไม่ขาย
ให้ไปใส่เฉยคนสวย
ผมไม่ขายผมไม่ขายอยู่แล้ว ผมใส่ยาวพี่ถ้ามันใส่ได้ผมว่าน่าจะใส่ได้ถ้าพี่ใส่ไม่ได้ผมใส่ได้
ตัวเดียวในโลกของกูอะเขาบอกว่าของแท้ปลดเอามาคืนอ่ะ
ผมซื้อเสื้อมาฝากพี่อยู่ ตัวเบลเลอร์เลย
ได้เดี๋ยวมาแลกกันตัวเบลเลอร์นี่เสื้อหรือผ้าห่ม
เสื้อพี่เสื้อเสื้อของผมจะเป็นพวกการแอนโรดอะไรพี่
แค่ในรถก็พอมีอยู่นะ
ผมชอบฟังไง ผมมีตัวหนึ่งพี่หายากเหมือนกัน
มึงเล่นดนตรีเป็นป่ะมึงเล่นดนตรีเป็นป่ะ
แต่ว่ามัน แต่ ไม่เป็นพี่แต่ของผมมันจะเป็นเป็นแบบเฟดเฟดขาดขาดหน่อยนะพี่พี่ใส่ปะ
ที่บ้านกูลูกกูทำห้องซ้อมแล้วเนี่ยอุปกรณ์ครบเลยมาเล่นป่ะการเล่นโรสกูเล่นได้อยู่นะ
ได้เนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพร้อมไอ้ตี เดี๋ยวบอกไอ้ตีก่อน
มันมาเมื่อไหร่มันน่าจะตายเนี่ย
ไอ้ตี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  ตี ตีไหนวะ ตีตี
วาย
เฮ้ยเห็นไอ้ตีบ้างอะ
บ้องให้สัตว์
อันนึงพี่ไอ้ตีเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติไอ้
ใครไว้ตี
แกเป็นไร
ตีให้ฟังไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก ไอ้จุกมึงมาเล่าไอ้ประวัติไอ้ตีตอนจะเข้าวงการวินเทจดิ
อยู่นู่นนะหรอ เขาไอ้นี่ครับพี่ เขาเขาเตรียมความมั่นใจเขาเขาพูดผม
ไม่ไอตีนี่วินเทจหรือว่าเกษตรอินทรีย์เอาดีๆ
ไม่เขาวินเทจจริงครับพี่
วินเทจพี่มันจะเล่นเดี๋ยวจะ
อ่าว่ามาว่ามา
เขาบอกว่านี่เขาเข้ามาเลยเขาเข้าเดทมาเลย
เล่าให้ฟัง
จุกน้องพี่กำลังจะเข้าวงการวินเทจนะพี่กำลังซื้อพี่ซื้อแล้วนะ เอ ซี ดี ซี ไม่ได้ถามว่าลายอะไรครับพี่
เออ
ไม่รู้เลยน้องพี่เห็นเขาขายกันสี่ร้อยอ่ะพี่ชอบ เอ ซี ดี ซี แล้วมาอีกวันหนึ่งพี่
เออ
เขามาด้วยความมั่นใจพี่เขาบอกว่า น้องพี่โดนโกง พี่โดนไปแล้ว
สี่ร้อยก็จะเอาไปแล้วเหรอ
ใช่สี่ร้อยโดนโกงไปแล้วกลุ่มเก้าแสนกับคนโกงเขาเขาพูดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เหมือนเขาแบบไม่ทันโลกอ่ะกลุ่มเก้าแสนกับคนเหมือนมันจะไม่มีใครมาไม่มีเหมือนจะไม่มีใครมาโกงเขาอ่ะ
ไม่เราคิดว่าราคานี้คงไม่โกงหรอกมั้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
มันก็เลยไม่เข้าวงการวินเทจเลยพี่ไอ้ตีอะ
สี่ร้อยแบบเหมือนจะ แล้วเขาก็เข็ดเลย เขาก็ไม่เอาเลย
ใช่ พี่ลองไปล้อมันเดี๋ยวพี่ลองไปล้อมันเดี๋ยว เอ ซี ซี พี่น่าจะมีให้มันอยู่
ใช่เหรอพี่ตูนเป็นเทจได้เหรอ
ไอ้จุกไหนไอ้จุกไหนมึงลองไปแซวไอ้จุกมึงลองไปแซวเลย
โอ้ยพี่ตูนมีเยอะพี่ตูนมีเยอะ
จริงปะเนี่ยเหมือนเขาจะขับแบน
เออพี่ตูนมี heart shape box มีอะไรเต็มเลย
พี่เตเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องที่เสียเสียวาให้เนี่ย
ไอ้เต๋มึงจะมาวันไหนเนี่ยกูจะไปคัดคัด
ไหนกูขอดูเสื้อ
พี่ตูนวินเทจ
เอ ซี ดี ซี มึงหน่อยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้จุกบอกมึงได้มาโอ้โหโอ้โหมึงได้ของหลุดมาด้วยไม่ใช่หรอ
มันเป็นตัวแรงมันตัวแรงใช่มันตัว
ของหลุด
เออที่ว่าตัว
มันหลุด
ของ
ใสอะ
ไอ้นี่
หลุด
ใส่แล้วมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ย
นะหลุดคิว ซี ใช่ใช่หลุด คิว ซี แล้วจ่ายเงินไปแล้วเสื้อไม่มีอ่ะ มันหลุด คิว ซี พี่
แม่อันนี้เขาเรียกตั๋วเข้าวงการไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้ตีมึงจะมาไหมเนี่ยกูจะไปคัดเสื้อพี่ตูน
ใครจะเข้าก็เข้า จะไปวันไหนนะหยุดได้เลยอ่ะ
อ่าพี่ตูนพร้อมวันไหนพี่ตูนพร้อมวันไหน
มึงหยุดได้เลยมึงไปได้เลยอ่ะ มาเลย
พี่ตูนพร้อมวันไหนดีกว่า
มึงไปได้เลยเนี่ย
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อ่าอาทิตย์หน้าผมเข้าไปคัดเลยนะพี่เต๋มาอาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวออกตั๋วให้
อ่ะ
มึงจะไม่คัด
คุ้ม
อ่ะ
ดิกูไม่ได้ขายไอ้สัส แต่กูจะเอาเสื้อที่มันสั้นเนี่ยจะเอาให้มึงไง
ก็ใช่ไงพี่ก็เข้าไปคัดไงคัดตัวที่สั้นไงพี่
มึงไม่ต้องคัดถ้าคัดเดี๋ยวมึงไม่เอาตัวที่ให้เดี๋ยวมึงเอาตัวอื่นเลยไอ้สัส
ตีโต๊ะ
ปริญญาไม่มีแต่มีตี
แม่ไอ้เหี้ยแม็กพากูซื้อ
ไม่พี่ผม
นะฮะ
ทุกวันเลยสัส
ขออะไรไหมอ่ะพี่ตูนพี่ผมผมขอแล้วกันพี่ผมขอเสื้อ
เสื้อวินเทจอ่ะ
เอ ซี ซี พี่พี่พี่ตีผมอันหนึ่งพี่ให้เขาแบบว่าไม่แหยงวงการวินเทจได้ไหมอ่ะพี่ผมขอละ
ไม่เอา กูไม่เข้าวงการนี้ยังไงกูก็ไม่เข้าโกงก็คือโกง
<laughs> แกอ่ะผมผมให้พี่ตีผมให้พี่
โดนโกงก็คือโดนโกง
ไม่มันมีที่ซื้อที่เขาไว้ใจได้มึงก็ไม่ซื้อมึงไปซื้ออย่างนั้น
ตีโอนให้พี่ก่อนก็ได้พี่สี่ร้อยอ่ะ
ก็ไปประมูลแล้วมันชนะคนเรามันชนะประมูลแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจแล้วแต่พอโอนไป
ไม่แล้วมึงเชื่อกูเลยสี่ร้อยมันไม่ใช่วินเทจหรอไอ้เหี้ย
โอน
ไม่ปี
โอนไปแม่งแม่งเปลี่ยนรูปโปรเป็นพี่แจ๊ดอะเป็นแจ๊สสปุกนิกพาไปยองกุ๊กกุ๊กอะ
มันเป็นปีนี่ ปี ปีปีสองพันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันเปลี่ยนรูปโปรเลยอะพอโอนแล้วอะ
มึงไม่จ้างทนายฟ้องวะสามสี่หมื่นเอาแม่งหน่อย
<laughs>
เน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเนวาน่าที่ผมเก็บสะสมมาให้ดูครับ <coughs> แต่ว่าตัว เด็ดเด็ด ไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนวาน่าที่ผมเก็บสะสมไว้ โชว์โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อย นี่ผมเก็บเนวาน่าไว้ผมถ่ายรูปไว้ครับว่าผมมีตัวไหนบ้างผมจำไม่ค่อยได้ก็เลยถ่ายรูปไว้ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเก็บเนวาน่าไว้ เห็นปะ อันนี้เนวาน่านะเนวาน่านะครับเนวาน่าที่ที่ผมเก็บสะสมไว้ อันนี้เก็บสะสมไว้ครับเนวาน่า ที่มีที่ที่สะสมไว้
มันเปิดประมูลไม่ได้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเคย ผมเคยเห็น
มึงรู้ไอ้ตีจะเล่นปุ๊บมึงไปสร้างไอดีเปิดประมูลเลยเหรอ
ก็พี่ตีเล่าให้ผมฟังนั่นน่ะ
ถึงสามหกนะบ้านปีถึงสาม
สองมาแล้วจุก
ครับผมนะครับบ้านอยู่ได้
อะไรหรอไม่เหรอ อ๋อประกาศแล้วพี่ประกาศเมื่อกี้ประกาศเมื่อกี้
นี่พี่ตูนพี่ผมส่งไปดูในไลน์พี่ ผมเก็บเนวาน่าไว้พี่ส่งไปดูในไลน์
ฮัลโหลครับของรุ่นนะครับ ได้ยินครับพี่ เฮ้ยขึ้นรถฟังวอเพื่อนดิขึ้นรถฟังวอดิขึ้นรถฟังวอดิขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถดิ เล็กกระเป๋าอะไร
น่าจะลายเดียวกับกูแน่เลยที่กูบอกเนี่ยไอตัวสั้นๆเนี่ยมันลายเหมือนตัวที่ เป็นพี่เคิร์ดใส่เสื้อลายเห็นปะใส่เสื้อลายเหมือนเสือลายดำดำ
น่าจะไม่ใช่พี่ผมผมไม่มีลายเคิร์ดยิงยิงยิงอ่ะพี่ไม่มี
ไม่ใช่เคิร์ดยิงนะมันไม่ใช่สั้นแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยไอ้บูทเล็กอันที่มึงเห็นปะ
อ่าอ่า
อยู่ข้างบนเด็ก ไอเด็กแก้ผ้านั่นน่ะขึ้นไปอีกสามอันน่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามซ้ายหรือขวาพี่
ขวาขวา
ขวาหนึ่งสองสามอ่าเห็นแล้วพี่
มันคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ น่ายังไม่มีหรอกพี่ถ้าพี่
กูส่งให้ดู
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหายากอะพี่พี่น่าจะเก็บไปแล้วพี่ไม่เอาออกมาเลยอะ
โหหลายปีแล้วไม่เคยใส่มันสั้น
ประมูลพี่สู้ทุกหมายปะ พี่แบบว่าติดงอมเลยป่ะดูทุกไลฟ์ของคนอื่นเลยป่ะยี่สิบคนสิบคนพี่ก็ดูใช่ไหม
เล่นไปเล่นประมูลไปประมูลมาไปเป็นนายทุนให้เขาอ่ะมึงก็คิดดูแล้วกัน
ได้ทุนยังไงพี่
แบบว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันเก่งอะไรเงี้ยก็เลย ของก็เอาออกตังค์ให้อะไร
อ๋อใครอะพี่ใครอะ
แล้วก็มาขายมันไม่ได้ประมูลแล้ววะ
อ๋อ ผมรออยู่นะพี่ วันไหนพี่บอกเลย ดูจะเป็นนายทุนนะพี่ตุลอะ อะไรนะ พี่มีเนมาน่าหน้ายิ้มหนึ่งเก้าเก้าสองคือที่อะไรวะเนมาน่าหน้ายิ้มไม่รู้จักอะ ไม่รู้จักเนมาน่าหน้ายิ้มอะ